เนาะคือ หลังเนี้ย มันมันไม่ใช่แค่ตัวข้างบ้าน แต่มันมีเรื่องเรื่องที่น่าขนลุก บอกเลยว่าเรื่องนี้น่าขนลุกมาก มันไม่ใช่แค่ทำบ้านแต่มันเป็นเรื่องของ Cabinet Care เป็นการดูการทำให้เขามีความสุขก่อนที่เขาจะเสียชีวิต นะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็มากับศูนย์แบ่งต่อที่กระจกเงานะครับ วันนี้เอ่อเราจะมาเล่าเรื่องของงานหนึ่งที่เราทำคืองานพ้นวิกฤตนะครับ เราจะไปช่วยซ่อมแซมบ้านให้กับ ผู้ที่อยู่ในภาวะวิกฤต นะครับ ซึ่ง มันไม่ใช่แค่ซ่อมแซมอย่างเดียวนะ แต่มันไปดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็ในที่เราไปทำเนี่ยส่วนใหญ่เป็นบ้านที่รองงบรัฐไม่ได้ หรือพื้นที่ที่รัฐอาจจะเข้าไปช่วยเหลือลำบากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราทำมาหลายหลังแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องพลอยนะครับ น้องพลอยเนี่ยก็เป็นนักศึกษาฝึกงานนะครับ น้องพลอยก็เป็นนักศึกษาฝึกงานที่อยู่ประจำศูนย์แบ่งต่อ แล้วก็ ทำบ้านกับเรา น่าจะสองหลังเนาะสองหลังแล้วนะครับ ก็ วันนี้น้องพลอย บ้านหลังที่เรา รู้สึกชอบที่สุดรู้สึกอินที่สุดรู้สึกแบบเรารู้สึกว่าเราไปช่วยแล้วเรารู้สึกดีใจมากที่สุดที่เราไปช่วย เป็นเป็นยังไงบ้าง มีความประทับใจอะไรหรือเอ่อรู้สึกทำไมต้องช่วยและบ้านหลังนั้นน่ะ เรารู้สึกทึ่งในเรื่องอะไรในบ้านในบ้านหลังนั้นบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องพลอยจะเล่าให้ฟังนะครับ
ก็เป็นบ้านที่เพิ่งไปทำมาค่ะ โดยที่บ้านน่ะจะเป็นสองหลังเออสองชั้น บ้านสองชั้น แต่ว่าคุณยายน่ะเป็นคนตาบอดค่ะแล้วบ้านก็จะเป็นรูแบบเดินถล่มส่วนตัวหนูได้ขึ้นไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าพอเดินอ่ะ ก็จะล้มลงไปเลย โดยที่แบบคุณคุณยายต้องแฉะ เอ่อไถขึ้นหรือว่าไถลง แล้วก็ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างค่ะ ซึ่งเป็นเอ่อเป็นอะไรที่ ค่อนข้างไม่ปลอดภัยแล้วจากที่พูดคุยกับคุณยายอะค่ะ คุณยายก็บอกว่าในทุกๆคืนอะคุณยายไม่ค่อยได้นอน นอนไม่หลับนอนไม่หลับเพราะว่าหลังคาจะเปิด หรือว่านอนอยู่ก็กลัวจะตกลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นความที่แบบมันเป็นหลังแรกที่เราได้ไปทำด้วย ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแต่พอเมื่อเราทำเสร็จ คุณยายก็บอกว่ากลับพูดกับเราว่าเออไม่อยากตื่นเลย เพราะว่าเป็นเป็นคืนแรกที่ได้นอนอย่างปลอดภัย นอนโดยที่ไม่ต้องกังวลใดๆ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ แล้วอย่างพี่แบงค์นี่มีหลังไหนที่รู้สึกว่าเออประทับใจ มาก
อ๋อจริงๆหลายจริงๆมีหลายหลังเลยนะครับ
บ้างไหมคะ
ก็เมื่อกี้เห็นเห็นน้องพลอยบอกว่า คุณยายบอกกับน้องว่า ไม่อยากจะตื่นคืนนั้นแล้ว <laughs> เราเราก็แบบ ตื่นเถอะคุณยายต้องตื่นนะแต่เรื่องของเรื่องคือคุณยายนอนสบายเนาะนอนสบายเป็นคืนแรกที่ได้นอนสบายก่อนหน้านั้นคือนอนไม่ได้ครับนอนไม่ได้แล้วก็ คุณยายตาแกไม่ดีตาแกบอดเนาะทีนี้เนี่ยนี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งหลังนั้นใช้งบไปอยู่แค่ประมาณน่าจะ สองพัน บาท นะครับเพราะเราใช้วัสดุรีไซเคิลทั้งหมดเลย ที่น้องพลอยเห็นเนาะน้องพลอยก็จะเห็นเป็นประตูหน้าต่างที่เราได้รับบริจาคมาแล้วก็ไปติดติดตั้งไว้ที่บ้านต่างๆทำให้บ้านหลังนั้นน่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช้งบประมาณน้อยมากในการช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีช่างเข้าไปร่วมร่วมกันทำเนี่ยมันทำให้ เอ่อไม่ใช้งบประมาณและเราจะช่วยได้หลายหลังมากกว่าเดิมนะครับเมื่อกี้น้องถามพี่มาว่าบ้านหลังไหนที่ประทับใจที่สุดเนาะ
ค่ะ
จริงๆมีอยู่หลังหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ผู้ชมฟังครับแล้วก็น้องฟังเนาะคือ
อืม
หลังเนี้ย มันมันไม่ใช่แค่ตัวข้างบ้านแต่มันมีเรื่องเรื่องที่น่าขนลุก บอกเลยว่าเรื่องนี้น่าขนลุกมาก มันไม่ใช่แค่ทำบ้านแต่มันเป็นเรื่องของ Palliative Care เป็นการดูการทำให้เขามีความสุขก่อนที่เขาจะเสียชีวิต นะครับคือหลังเนี้ยเป็นคุณยายที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับระยะสุดท้ายแล้วแล้วก็ เอ่อบ้านเขาเนี่ย พื้นเขาทำมาจากไม้อัดที่อยู่บนบ่อน้ำ ดังนั้นเนี่ยไม้อัดมันเริ่มบวมพอเรามีไอน้ำขึ้นมาไม้อัดมันเริ่มบวม บ้านเคสเนี้ยเราเกิดเกิดขึ้นมาจากมีทางผู้นำชุมชนเนี่ยเขาจะเอาเตียงไปให้คุณยายเตียงผู้ป่วยแต่มันเอาเข้าไปไม่ได้เพราะไม่งั้นบ้านจะถล่มลงไปในน้ำ เราจึงเข้าไปดูปุ๊บปรากฏว่า จริงๆไม่ต้องเตียงผู้ป่วยนะแค่คุณยายเดินเนี่ยก็มีโอกาสตกที่จะถล่มเหมือนกันเพราะว่าพื้นบ้านมันแย่มาก เราจึงบอกคุณยายว่าเราจะมาทำบ้านให้ ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ในการเตรียมตัวครับปรากฏคุณยายมีอาการทรุดลงเร็วมากเร็วมากจริงๆเพราะแกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนาะ พอวันที่เราไปทำเนี่ย เราพบว่าคุณยายอ่ะ รับอาหารไม่ได้มาแล้วสองวัน ร่างกายไม่รับอาหารแล้วสองวัน นะครับแล้วก็มีอาการเพ้อถึงเราตลอดว่าเมื่อไหร่กระจกเงาจะมาทำบ้านเมื่อไหร่กระจกเงาจะมาทำบ้าน วันที่ไปตอนแรกเลยมีอาการดิ้น ดิ้นทุรนทุรายเหมือนแกหายใจไม่ออก คุณหมอก็เลย ยกคุณยายอ่ะมาอยู่ตรงอีกที่มีที่อากาศโล่งๆ เสร็จแล้วก็ช่วยดูแลเสร็จปุ๊บพี่เดินเข้าไปถึงปุ๊บพี่ก็ไปบอกคุณยายผมมาทำบ้านแล้วนะจากที่ดิ้นดิ้นอยู่ อยู่ๆแกก็นอนกุมอย่างเงี้ย แต่แกยังแกยังอยู่นะแต่แกแกนอนกุมอย่างเงี้ยแล้วแกสงบ จนคุณหมอจับชีพจรได้ตอนแรกจับไม่ได้เลยจนคุณหมอจับชีพจรได้ เสร็จเราก็ไปทำตรงพื้นบ้านใหม่ จังหวะที่เราทำพื้นบ้าน เราก็เอาพื้นรื้อมาทำเขาทำคานใหม่วางพื้นวางอะไรร่วมกับกองช่างด้วยกองช่างที่ของเขตเขามาด้วยนะครับ อันนี้เป็นจังหวะที่น่าขนลุกมากจังหวะที่เราตอกตะปูตัวสุดท้ายอ่ะ ปั้ง พอจังหวะตอกปั้งเราหันหน้าไปหาคุณหมอเพื่อจะให้คุณยายหันมาดู คุณหมอหันหน้าขึ้นมาปุ๊บบอกคุณยายเสียแล้ว คือมันเป็นจังหวะที่ตอกแล้วคุณยายเสียทันที เหมือน เหมือนเหมือนชีวิตเขารอให้เราทำบ้านเพื่อให้ลูกกับคุณตาอยู่ เขารอเขารอมาจังหวะนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเขารอเรื่องนี้พอเรา พอเราตอกเข็ดใช่ไหมฮะเราคุณยายเข็ดปุ๊บเราก็บอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นอย่ากันนั้นเลย เราทำตัวผนังทำอะไรให้มันครบเลยเพื่อให้คุณยายไปอย่างสบายใจดีกว่าแล้วก็ทำต่ออีกแล้วก็ทำต่อ ปรากฏเอ่อประมาณตอนคุณยายเสียประมาณเที่ยง เวลาประมาณบ่ายสองอาจารย์ที่ขนของมาช่วยนะครับเขามาถึงประมาณบ่ายสองเขาอันนี้เขาพบ แต่เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการในการฟังนะ อาจารย์บอกว่าเขาพบคุณยายอ่ะนั่งอยู่นอกบ้าน เป็นเหมือนเป็นไม้หินน่ะนั่งอยู่นอกบ้านไม้หินแล้วก็ทักอาจารย์บอกว่า ทำให้เข็ดนะเดี๋ยวคุณยายจะไปแล้ว แล้วอาจารย์ก็เดินเข้ามาในบ้านแล้วพบว่าคุณยายเสียแล้ว แต่อาจารย์แกก็ไม่กล้าเล่าให้ฟังนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่พูดแล้วยังเนี่ยพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย
หนูก็ขนลุกด้วย
พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย อีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกแบบ เราทำให้เขาไปอย่างสงบ ได้นะครับพอทำจบปุ๊บทำบ้านจบผมก็ไปพาทีมไปหาคุณยายที่งานศพคุณยายนะครับแล้วก็ไปบอกคุณยายทีว่า บ้านหลังเนี้ยลูกลูกกับคุณตาอยู่อย่างปลอดภัยแล้วนะ ไม่ต้องห่วงแล้วนะอันนี้ครับอันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่รู้สึกแบบ เอาจริงๆอ่ะรู้สึกดีใจแล้วก็เสียใจกับคุณยายที่เสียใจกับครอบครัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดีใจที่เราได้ทำให้คุณยายได้ อ่าสงบไปอย่างสงบนะครับเป็นความต้องการสุดท้ายของคุณยายที่อยากจะ ให้เราทำเนาะอันนี้เป็นอีกหลังหนึ่งที่ค่อนข้างประทับใจ นะครับก็จริงๆมีอีกหลายหลังที่มีเรื่องเล่า เนาะจริงๆน้องพลอยก็เจออย่างบ้านยายแมวเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องเล่าหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาเล่ากันใหม่
ได้
นะครับก็วันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าขนลุกนะยังขนลุกอยู่เลย
ขนลุกอยู่เลยค่ะ
นะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวหลังต่อไปเป็นยังไงไปฟังกันนะครับขอบพระคุณนะครับ ครับขอบคุณน้องพลอยด้วยนะครับ